สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
เมืองไทยประกันภัยโชว์ผลงานครึ่งปี ห้าหก สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ล้านบาท พร้อมกำไรสุทธิเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที เอ็ม บี บุกประกันภัยรถยนต์พร้อมเปิดตัวประกันภัยรถยนต์หายห่วงชัวร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับในวันเวลาเดียวกันนี้นะครับวันนี้ผมพิษณุธีระสุนทรไทยนะครับและก็ผู้ร่วมรายการนะครับประจำของเราอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวนะครับสายประกันภัยประกันชีวิตนะครับของหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ที่จะมาร่วมรายงานสถานการณ์แล้วก็อธิบายเรื่องของความเป็นมานะครับในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยนะครับกับคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้นะครับเอาละครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับว่าเพราะว่ามีประเด็นค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งก็มีเรื่อง
ครับ
หลายประเด็นนะครับในที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะเรื่อง ประกันในลักษณะที่ไปเกี่ยวโยงเรื่องเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับ ของกรณีเนนคำ รวมไปถึงกรณีปตทนะครับซึ่งมีการ รายงานเรื่องของความเสียหายนะครับ ที่ส่อว่าอาจจะสูงกว่าทุนประกันนะครับหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ล้านนะครับอันนี้กรมทรัพยากรทางทะเลมีการแจกแจงมาเหมือนกันนะครับส่วนประเด็นอื่นๆที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คงมีหลายเรื่องทีเดียวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวเลขสินไหมนะครับที่ ค่อนข้างจะเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีสำหรับผู้ประกอบการนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขลดลงค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาแยกแยะกันทีละประเด็นแล้วกันนะครับว่าเอาเรื่องไหนเรื่องที่เป็นประเด็นสำคัญก่อนนะครับ เรื่องแรกก็ต้องมาว่ากันในเรื่องของ กรณีประเด็นร้อนนะครับซึ่งมีการติดตามสถานการณ์ข่าวข่าวกันมายาวนานนะครับซึ่งจะว่าไปแล้ว ไม่น่าจะเข้ามาเกี่ยวโยงกับ
ครับ
ธุรกิจประกันได้เลยนะครับแต่ว่าผลจากการเข้าไปตรวจสอบของ ดี เอส ไอ ในเส้นทางทางการเงินนะครับของ พระเณรคำชัตติโกหรือครับหรือนายวิรพลนะครับสุขผลนะครับก็พบว่ามีการนำเงินนะครับจำนวน หลายร้อยล้านนะครับซึ่งประมาณว่าไม่น่าจะต่ำกว่าห้าร้อยล้านนะครับ มีการนำมาเเขาเรียกว่าแปรสภาพเงิน ไปสู่ในรูปของการออมทรัพย์ในรูปของการทำประกันชีวิตนะครับหลายกรมธรรม์หลายวาระหลายกรรมทีเดียวนะครับแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่เราจะมาพูดกันวันนี้ก็คือว่าที่เป็นช่องทางหลักนะครับจากการตรวจสอบของ ดี เอส ไอ นะครับเขาก็พบว่า เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับก็คือพูดง่ายๆว่าช่องทางแบงก์แอชชัวรัน
ครับ
นะครับของธนาคารกรุงศรี เป็นช่องทางหลักนะครับที่จะมีการนำเงินนะครับจากกรณีของ ของเณรคำนะครับนำมาสู่แปรสภาพ เป็นเงินในรูปออมทรัพย์ในรูปแบบของการทำประกันชีวิตนะครับตรงนี้ก็จะมีเกี่ยวโยงกับบริษัทประกันนะครับอีกหลายแห่งนะครับซึ่งตรงนี้จะต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจริงๆแล้ว แบงก์แอชชูรันเนี่ยอย่างธนาคารกรุงศรีอย่างที่คุณอนุสรณ์ติดตามมาตลอดก็จะเห็นว่าเขาก็ไม่ได้
ครับ
contact กับ
บริษัทใดบริษัทหนึ่งครับ
บริษัท อืม
ก็จะมีของ เอ เอ ที่ผมพอทราบมาก็คือมี เอ เอ แล้วก็อาริยะอยุธยาประกันชีวิต
อืม
แล้วก็ไทยประกัน
ครับ
โดยส่วนหลักๆของการขายประกันผ่านแบงก์อินชัวรันนั้น
อืม
ถ้าเป็น ไทยประกันนั้นจะเน้นขายต่างจังหวัด
ครับ
ส่วนอาริยะนี่จะขายในเฉพาะกรุงเทพปริมณฑล ส่วนเอ
อืม
เอ นี่จะขายแบบทั่วไป
ครับ
ก็ยังไม่ทราบว่าเงินที่พระเณรคำนั้นไปซื้อในประกันไปซื้อในของบริษัทใด
ครับ
หรืออาจจะทยอยซื้อสามบริษัทนี้ก็ได้
ก็ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าซื้อก็คง
ครับ
<coughs> คือหลายกรรมหลายวาระนะครับก็อาจจะแยกกระจายบริษัทไปนะครับอาจจะมีบางส่วนนะครับไปเก็บไปแตะกับหลายๆรายชื่อที่คุณอนุสรณ์พูด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เราคงไประบุไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าอยู่ในระหว่างการตรวจสอบของ ดี เอส ไอ นะครับแล้วก็จริงๆแล้วถ้า มีการตรวจสอบพบว่า ความผิดในเรื่องของการยักย้ายถ่ายเทเงินออกมาในรูปแบบดังกล่าวนี้นะครับมีความเป็นจริงชัดเจนนะครับก็จะต้องมาแยกกันดูว่าแต่ละรายการนะครับพิสูจน์ทราบออกมาแล้วนะครับเป็นที่มาที่ไปมีเส้นทางนะครับมีแหล่งกำเนิดของเงินผ่านมาทาง มาจากของเณรคำหรือเปล่านะครับถ้าเป็นจริงอย่างที่เรามีอย่างที่มีการตั้งข้อสังเกตกันหรือมีการตรวจสอบพบว่าเป็นเส้นทางทางการเงิน
ครับ
ที่เป็นเงินของเณรคำจริง แน่นอนนะครับตัวกรมธรรม์ตรงนั้นหรือเงินเบี้ย ที่ส่งไปนะครับในแต่ละรายการที่ว่ามานี้นะครับก็เป็นไปได้ที่จะต้องถูกปปงนะครับอายัดทรัพย์นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมา
ครับ
ดูกันต่อไปนะครับว่าบทสรุปนะครับหรือผลของการตรวจสอบจะออกมาในรูปใดนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับสำหรับกรณีเรื่องของเณรคำนะครับที่ไปเกี่ยวโยงกับ
ครับ
บรรดาผู้ประกอบการธุรกิจประกันทั้งหลายนะครับ
ก็ผมเสริมนิดนึงแต่ในส่วนนี้ของทางสมาคมประกันชีวิตก็ ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
อืม
พระเณรคำนั้น ทำประกันไว้กับบริษัทใดก็ต้องต้องตรวจสอบกันอีกทีเพราะว่าผมได้ไปสอบถามกับนายกสมาคมหรือคุณสาระนั่นเองก็
อืม
ยังไม่มีคำตอบออกมาว่า พระเณรคำนั้นทำประกันไว้กับบริษัทใด
คือคือตรงนี้มันมองได้สองกรณีหนึ่งอาจจะเป็นกรณีใช้โนมินี
ครับ ครับ
นะครับทีนี้โนมินีก็ต้องไปเช็คเช็คย้อนหลังกลับไปว่าเส้นทางของทางการเงินที่ผ่านโนมินีเป็นนายกนายขอ
ครับ
และนายกนายขอไปเชื่อมโยงกับบัญชีนะครับในเครือข่ายของเณรคำอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคงจะเป็นแนวทางที่ทาง
ครับ
ดี เอส ไอ นะครับกำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าในส่วนของหลายๆบริษัทนะครับที่อาจจะอาจจะรับไปแล้วนะครับอาจจะรับเบี้ยประกันเหล่านี้ไปแล้วนะครับ ในทางกฎหมายนะครับถ้าดูในตัวพระราชบัญญัตินะครับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับที่มีฉบับแก้ไขล่าสุด
ครับ
นะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ประกาศใช้นะครับก็จะเห็นว่า บริษัทประกันภัยประกันชีวิตนะครับเป็นหนึ่งในกลุ่มนะครับองค์กรหรือสถาบันที่จะต้อง เข้าไปตรวจสอบ
ครับ
นะครับหรือถ้า มีเบาะแสนะครับก็จะต้องรีบรายงานนะครับส่งไปยังปปงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มูลฐานความผิดนะครับก็มีการระบุเอาไว้ชัดเจนว่าถ้าไม่ให้ความร่วมมือหรือนะครับไม่มีการแจกแจงนะครับว่ามีเส้นทางทางการเงินกับบุคคลต้องสงสัยนะครับไปยังหน่วยงานของรัฐที่กำกับดูแลอยู่นะครับแน่นอนอาจจะต้องโดนปรับนะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
ก็ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันสำหรับคนที่รับเบี้ยของ
ครับ
เครือข่ายของเณรคำไปนะครับ
ก็ผมขอเพิ่มในส่วนนี้คือหลังจากที่กฎหมายใหม่เป็นพรบที่กฎหมายการฟอกเงินที่บริษัทประกันไปเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
จะเน้นในที่เบี้ยประกันเริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปจะต้องตรวจสอบและรายงานส่งให้ปปงทุกรายชื่อถ้าเป็นเบี้ยประกันต่ำกว่านั้นก็
อืม
ก็ไม่ต้องรายงานครับ
ก็ไม่ต้องรายงาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งล้านขึ้นไปนะครับทุกๆรายการนะครับก็จะต้อง
ครับ
ไปตรวจเช็คว่ามีแบ็คลิสต์ไหม
ครับ
ถ้าคนไหนมีแบ็คลิสต์แล้วคุณไปรับแน่นอนอันนี้คือมีปัญหาแน่นะครับเอาละครับไปดูประเด็นอื่นกันต่อนะครับทีนี้เรื่องที่ยังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่แล้วก็ยังต้องเกาะติดสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องก็คือกรณีของปัญหาเขาเรียกว่าท่อแก๊สท่อน้ำมันนะครับจะเรียกคงไม่เรียกว่ารั่วเวลานี้แต่ก็คือดูจากผล
ครับ ครับ
การตรวจสอบล่าสุดนะครับก็เป็นที่ชัดเจนว่าเขาเรียกว่าท่อระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นกรณีท่อแก๊สระเบิดท่อน้ำมันระเบิดแน่นอนนะครับ
ครับ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับจากปริมาณน้ำมันที่รั่วไหลออกมานะครับแพร่กระจายไปบริเวณเกาะเสม็ดนะครับลุกลามไปถึงอ่าวพร้าวนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับของ ฝั่งตะวันออกนะครับตรงนี้ก็มีการเข้าไปดูในเรื่องของผลกระทบนะครับในด้านเศรษฐกิจแน่นอนนะครับบรรดาผู้ประกอบการเรื่องท่องเที่ยวเรื่องธุรกิจประมงนะครับอันนี้จะต้องได้รับการเยียวยา อย่างทันทีทันควันนะครับว่าเสียหายเท่าไหร่ต่อรายเท่าไหร่จะต้องเขาเรียกว่าพิสูจน์นะครับความเสียหายกันแล้วก็มีการ จ่ายผลตอบแทนจ่ายชดใช้ความเสียหายไปนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วในส่วนของปตทเนี่ยนะครับเขาก็ทำประกันนะครับเอาไว้นะฮะอย่างที่เราทราบดี
ก็ ห้าสิบล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทกับบริษัททิพยประกันภัยครับ
ครับ อืมก็ก็เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐวิสาหกิจก็คงหนีไม่พ้นทิพยะนะครับแต่ว่าไอ้ตัว
ครับ ครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ล้านที่ว่านี่นะครับตรงนี้เนี่ยทาง กรมทรัพยากรทางทะเลนะครับเขาก็มองว่าจากอดีตที่ผ่านมานะครับ ปัญหาเรื่องท่อก๊าซรั่วหรือท่อน้ำมันรั่วนะครับมันเกิดขึ้นมา ไม่ต่ำกว่าเก้าครั้งนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าครั้งนี้คือครั้งที่เก้านะครับแล้วก็หวังว่าน่าจะไม่เกิดครั้งที่สิบเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าในส่วนของผลการสำรวจนะครับความเสียหายทางมลพิษหรือทางสภาวะแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้เขาก็พบว่า มีสารประหลอดนะครับซึ่งอยู่ในบริเวณอ่าวพร้าวเนี่ยนะครับ ประมาณ สองจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลิตรนะครับ ทีนี้ถามว่าสูงหรือต่ำนะครับในมาตรฐานทั่วไปนะครับมาตรฐานที่เขาเรียกว่ามาตรฐานที่เขากำหนดค่าเอาไว้เนี่ยจริงๆนะครับมันก็อยู่ที่เพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลิตรเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นไปถึง สองจุดเก้า ไมโครกรัมแน่นอนนะครับมันก็ส่อว่าจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพหรือสภาวะแวดล้อมหรือบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องอาจจะได้รับสารเหล่านี้ไปก็จะต้องดูกันระยะยาวว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพตามมาหรือไม่นะครับแล้วกรณีที่ใครรับสารตัวนี้ไปแล้วถ้าเกิดมีการฟ้องร้องว่าต้องกลายเป็นบุคคลที่ ต้อง ประสบปัญหาเรื่องโรคโรคมะเร็งหรือโรคอะไรต่างๆนะครับจนต้องเสียค่ารักษามากมาย มันจะไปสู่การฟ้องร้องเพื่อเคลมความเสียหายตรงนี้ได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าสรุปจริงๆนะครับในมุมของกรมทรัพยากรทางทะเลนะครับเขาระบุชัดนะครับว่า ความเสียหายนะครับที่ทุนประกัน หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน เทียบกับความเสียหายที่กำลังเกิดขึ้นและอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับจากผลกระทบข้างเคียงต่างๆนะครับเขาก็มองว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านอาจจะต้องจ่ายเพิ่มมากกว่านี้นะครับทีนี้ถ้าเกินมากกว่านี้ก็คงเป็นหน้าที่ของ
ครับ ปตทแล้วครับ
ปตท.
ครับ
คงต้องจ่ายเองนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่เราเอามา รายงานให้คุณผู้ชม ที่ติดตามรายการประกันวันนี้รับทราบนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับกรณีของ ไหนๆว่าเรื่องของการเคลมสินไหมแล้วนะครับก็จะเป็นประเด็นเรื่องของตัวเลขนะครับในเรื่องของการเคลมสินไหมในรอบหกเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่ง สิ่งที่เราเห็นกันในช่วง สองปีก่อนนะครับใครเห็นตัวเลขเคลมสินไหมในปีต้นๆก็แน่นอนในแต่ละปีก็หลายแสนล้านนะครับกระทั่งปีที่แล้วนะครับก็ยังมีเขาเรียกควันหลงอยู่นะครับก็โดนไปประมาณ
ก็ ตกใจ ตกใจครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ คือในช่วงเขาเรียกว่าครึ่งปีแรกของปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า นะครับตัวเลขเคลมสินไหมนี่ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นสภาวะที่ไม่ปกตินะครับแต่ว่าจริงๆถ้ามาดูใน ผลนะครับการตัวเลขการเคลมสินไหมล่าสุดในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดว่าสถานการณ์ในธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับเริ่มที่จะกลับสู่ภาวะปกติ
ครับ
แล้วนะครับนะครับดูจากตัวเลขนะครับจะเห็นได้ชัดว่า สามเดือนแรกของปีห้าหกนะครับก็ อยู่ประมาณ หก หกหมื่นกว่าล้านบาทนะครับหรือประมาณ สี่สิบหรือลดลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับก็คืออยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าล้านอย่างที่รายงานไปนะครับส่วนประเด็นเรื่องของ loss ratio นะครับก็ลดลงมาเช่นกันนะครับจาก ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับล่าสุดนะครับก็เหลือ สามสิบห้าจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสถานการณ์ที่ชี้ให้เห็นว่าบริษัทประกันวินาศภัยหลายๆค่ายนะครับ ในการแสดงรายงานตัวเลขผลดำเนินงานออกมาก็จะเห็นว่ามีกำไรกันทั่วหน้าทีเดียว แล้วก็ผิดหูผิดตานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์แล้วก็สภาวะเริ่มเข้าสู่ปกติแต่แน่นอนนะครับตัวเลขตัวเบี้ยประกันนะครับในการที่จะทำประกันในเรื่องของเขาเรียกว่า ภัยพิบัติ
ครับ
หรือประกันพวกอุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลายนะครับมันก็จะน่ามีแนวโน้มที่จะนำไปสู่การปรับลดเบี้ยตรงนี้ลงด้วยเช่นกัน